หนิงปณิตาเป็นคนที่มีความสามารถในการเป็นกาวใจและยืนข้างผู้หญิงอย่างแท้จริง มาดูว่าพวกเขาจะทำอะไรต่อไปในชีวิตที่เปลี่ยนแปลงนี้ทั้งๆที่เป๊กธัญญ่าลดสถานะกันไปแล้ว จะมีอะไรเกิดขึ้นอีกไหม มาดูกันเลยว่าหนิงปณิตาจะเป็นกาวใจใครบ้าง และเป็นเหตุผลที่ไม่ให้ความสำคัญกับการลดสถานะของเพื่อนสนิทของเธอพร้อมกับความรู้สึกของเธอต่อการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเพื่อนสนิทนี้ หลังจากที่ธัญญ่าธัญญาเรศประกาศลดสถานะกับเป๊ก สัณณ์ชัยทำให้สถานะของพวกเขาเป็นเพียง พ่อของลูก เท่านั้น ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ในชีวิตของพวกเขาหนิงปณิตาเพื่อนสนิทของเป๊กธัญญ่าก็ได้เปิดใจเกี่ยวกับความรู้สึกของเธอต่อการเปลี่ยนแปลงนี้ และยังเล่าถึงความปกติของพี่ธัญญ่าในชีวิตประจำวัน เมื่อถามว่าหนิงไปไลฟ์กับเป๊กธัญญ่าเป็นอย่างไรหนิงตอบว่าสำหรับหนิงที่ไปไลฟ์ด้วยวันนั้น ไม่ได้รู้สึกถึงความอึมครึมหนิงรู้สึกว่าทุกอย่างเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหนิงคิดว่าเดี๋ยวมันก็ดีแหละหนิงคุ้นชินอยู่แล้วหนิงไปไลฟ์แวบๆแล้วก็ไปโกยของที่เป็นของกินบ้านเขาเหมือนเดิม ซึ่งแสดงให้เห็นว่าหนิงไม่ได้รู้สึกถึงความแปลกแยกในการเปลี่ยนแปลงสถานะของเพื่อนสนิทของเธอ พูดถึงความรู้สึกของพี่ธัญญ่าหนิงกล่าวว่าหนิงตื่นตระหนกรู้สึกเป็นห่วงเขาไปเองมากกว่าหนิง พยายามถามว่าพี่วันนี้เป็นยังไงพี่โอเคไหมแต่เขาปกติมากๆไม่ได้รู้สึกถึงความอ่อนแอหรืออะไรที่ผิดปกติหนิงเองนั่นแหละที่ถามมากเกินไปหนิงเห็นเขาปกติอยู่หนิงเป็นผู้หญิงเราก็ต้องยืนข้างผู้หญิงสิคือสำหรับคนอื่น อาจจะรู้สึกประหลาดแต่สำหรับหนิงอะเขาไม่ได้สวีทกันอยู่แล้วหนิงก็เลยไม่ได้รู้สึกถึงความแปลกซึ่งแสดงให้เห็นว่าหนิงมีความเชื่อใจและยืนข้างเพื่อนสนิทของเธออย่างแท้จริง เมื่อถามว่าหนิงเป็นกาวใจให้เป๊กธัญญ่าไหมหนิงตอบว่าหัวเราะทุกคนช่วยหนิงด้วยเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าไม่กาวใจหนิงก็ได้ไงเปลี่ยนเรื่องเลยซึ่งแสดงให้เห็นว่าหนิงมีความเป็นกาวใจและไม่ได้ให้ความสำคัญเกินไปกับการลดสถานะของเพื่อนสนิทของเธอสำหรับเรื่องที่ธัญญ่าบอกกับเป๊กว่ารอบนี้ถึงให้สิบล้านมันน้อยไปหนิงตอบว่าถ้าเป็นหนิงคือเรื่องมันผ่านไปเมื่อครั้งโน้นนี่มันปี สองพันยี่สิบห้า แล้วมูลค่าเพิ่มใช่ไหมไม่รู้มีอะไรจะบอกพี่ชายเราไหมไม่รู้คือเราไม่ได้กลัวพี่ชายนะแต่ไม่รู้ซึ่งแสดงให้เห็นว่าหนิงไม่ได้ให้ความสำคัญเกินไปกับเรื่องเงินและมูลค่าหนิงปณิตาเป็นคนที่มีความสามารถในการเป็นกาวใจและยืนข้างผู้หญิงอย่างแท้จริงมาดูว่าพวกเขาจะทำอะไรต่อไปในชีวิตที่เปลี่ยนแปลงนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นอีกไหม มาติดตามกันเลยว่าหนิงปณิตาจะเป็นกาวใจใครบ้างและเป็นเหตุผลที่ไม่ให้ความสำคัญกับการลดสถานะของเพื่อนสนิทของเธอพร้อมกับความรู้สึกของเธอต่อการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเพื่อนสนิทนี้และนี่คือความคิดเห็นของคุณหนิงปณิตาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเพื่อนสนิทของเธอคุณเห็นว่าความคิดเห็นนี้ถูกต้องหรือไม่คุณมีความคิดเห็นอะไรต่อไหมมาบอกให้เราได้ยินเสียงความคิดเห็นของคุณด้วยนะครับค่ะ